ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มา สัมภาษณ์แนวทางของพระวัดป่า พญาไฟนะครับผมดงพญาไฟอะไรนี่แหละครับผมเพราะว่างวดที่แล้วปู่ให้มา537 ตัวเดียวนะครับผมวันนี้เราก็ได้ตามถึงวัดนะครับผม ครับ FC ลองขอมาเยอะเหลือเกินนะครับผมเพราะว่า ปู่ให้มาตัวเดียวนะครับ ที่ฝันว่าปลาติดไซเนี่ยครับ ถ้า FC ยังจำกันได้นะครับผม ปู่วัดป่าพญาไฟนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เพื่อเป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
กราบ
สการ
กราบ
นมัสการครับพระอาจารย์
ครับปู่ครับ
นมัสการค่
ครับ
ขอเจริญพร
ะ
มาตามคำเรียกร้องครับผม
FC ทุกท่าน
FC ให้ตาม
FC ให้ตามงวดที่แล้วพระอาจารย์ให้มา357เนาะค่ะ
ขอ
ก็คือว่าก็มี FC เพิ่นก็โชคนำอยู่ดอกค่ะเพิ่นก็เลยให้ตามพระอาจารย์ ก็ เพิ่งตามเจอนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์ก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆเนาะ ก็เพิ่งเจอกันเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ตามแนวทางต่องวดละค่ะพระอาจารย์
อืม อืม
ก็พ่ออาตมามาอยู่วัดป่าสันติยาราม อาตมาก็ได้มาจุดธูปบอกเจดีย์ทางเพิ่นปู่เพิ่น
อืม
บ้านจุดแต่หม่องอื่นแต่ว่าหม่องนี้บ่ได้บอกเพิ่น
ครับผมอืม
หม่องแม่เพิ่นอยู่นี่บ่ได้บอก
ครับ
อืม
เป็น แม่เพิ่นมันก็เอาไปมาเพิ่นเลยว่าจุดเทียนจุดธูปบอกแน่
อืม
อาตมาก็เลยจุดธูป ก็ฝันเห็นแต่ผู้หญิง
โอ้ครับผม
ฝันเห็นแต่ผู้หญิงบ้านนี้ก็เลยมาจุดธูปอีก ก็เลยลองจุดธูปเสียงมันก็น่ามันก็ได้592
อืม โอ้ อันนี้เป็นจุดธูปบ่ครับ
แม่นจุดธูปเด้อ
ครับจุดธูป
ครับผม
แม่น
อืม
แต่ว่าก็ อันอื่นหลังจากนั้นก็บ่มีหยังมาต้องมาซูนอีกเด้
อืม
ก็มันใจอยู่แต่ว่าก็พิจารณาเบิ่งเอาอันนี้อาตมาก็ให้เป็นแนวทาง
ครับผม อืม
ให้พิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอา
ครับผม แล้วบัดนี้หลังจากที่พระอาจารย์เข้ามาอยู่นี่แล้วจุดธูปบอกกล่าวกับ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือว่า นั่นแล้วอาจารย์ได้ฝันอะไรบ่ครับ
บ่ฝันเลยแต่ช่วงบ่ทันจุดนี่เพิ่นก็ว่าให้จุดธูปอีกนะก็เลยจุดธูปเสี่ยงนำเลยนะ
อืม โอ้ อืมอืม
มันก็เลยได้ 592
โอ้ก็จุดธูปจุดอันนั้นบอกภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
ก็เลยมาจุดธูปเสี่ยงทายอีกทีหนึ่งครับ
แม่น
ก็
คือภูมิบอกให้
จุดธูป
ปู่นี่จุดธูปใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ภูมิที่วัดนี่ใช่ไหมครับ
อืม
แม่น
บ
ให้อาตมาจุดปกติอาตมาก็สิไปจุดหม่องไทยแม่นบ่
ครับ
หม่องปู่พญานาคเพิ่นกับหม่องโบสถ์แล้วก็หม่องหั้น
อืม ครับ
หม่องนี้บ่ได้จุดเพิ่นบอกเพิ่นมันนี่มันต้นไม้นี่แหม
อืม
นี่ล่ะ
อืม
ต้นไม้นี่ล่ะ
ครับ
อืม
ตอนแรกก็บ่คันได้นั่นปานใดดอกเห็นได้ยินแต่ครูบาตีว่า
อืม
ครูบาตีบอกว่าเอาแม่เอาแม่ว่าซั่นเอาแม่ครูบา
อืม
นั่งเอานี่เลยบ่ต้องไปพุ่นว่าซั่นตอนเรามานั่น
อืมอืมๆ
อืม
โอ้เอาบ่ได้เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิว่าให้ผมซั่นดอกว่า
ครับ อืม
เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็ลองพิจารณาพิเคราะห์เบิ่ง592
อืม
ตัวเดียว592
แม่น
อืมเพราะว่าภูมิอยู่นี่รู้สึกว่าเขามาก็ขนลุกโลดเนาะครับเนาะ เขามาสัมผัสครั้งแรกก็เลยได้ไปจุดธูปจุดเทียน
อืม
บอกทางภูมิเจ้าที่เจ้าทางขอโชคขอลาภก็สิฝากกับ FC ไปให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะ เอามาก็เลยจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่น
พิจารณาเบิ่งเด้อ
คือคนที่มา
อืม
เข้าฝันนี่เป็นปู่หรือเป็นย่าครับ
เป็นอันแม่นางไม้
แม่นางไม้
แม่นแม่นางไม้
ครับ
บ่แม่นปู่ย่า
อืม
อืม
แม่นางไม้
มาบอกให้ไปจุดธูปเหรอครับ
แม่นเพิ่นบอกมาให้ไปจุดธูปก็เลยมาจุดธูปอยู่นี่จุดธูปแล้วก็ หลังจากยามเช้าก็ฟ้าวเอาหลักฐานมาให้อาจารย์เพิ่นเห็นนะเพิ่นย้านบอกญาติโยมย้านมันเข้ามาดูจั่งซี้นะ
อืม
โอ
ครับ
้คือ
ปัญหาของเพิ่นให้ร้อยบอกเอาก็สิบอก
โอ้ให้หลอยบอกเอา
ให้ร้อยบอกเอาได้อยู่จั่งซี้นะ
ครับ
ครับอืม
อืม
รู้สึกว่าภูมิเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่เนาะครับเนาะ
ก็ลองปิด แม่น แม่นก็ยังอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่อาตมาอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่อันนั้นก็เราก็อันนี่ล่ะด้วยน้ำแรงของพี่น้องหมดทุกคนล่ะที่มา
ครับ
อืม
ช่วยบริจาคกุฏิหลังนั้นก็ว่าปีใหม่จั่งสิได้ขึ้น
ครับ
อืม
กุฏิอัน
นั่นล่ะหลังใหม่บ่ทันได้ขึ้นเดะโยมแม่
อ๋อคือว่า
อืม
โอ้เฮ็ดไว้แล้วแต่บ่
อัน
เฮ็ดไว้แล้วมันบ่
ทันขึ้น
บ่ทันได้ขึ้น
ทันได้ขึ้น แม่น
ครับ
ก็ตามหากันพักหนึงเนาะค่ะ
อืมตามหา
อืม
อาจารย์ก็สิไปต่ออีกแม่นบ่คะเนี่ย
อาจารย์
ก็บ่ทันรู้ก็สิไปก็คือมื้อวันที่
จะไปธุดงค์ที่ไหนต่อ
19 20
ครับ
อืม
อยู่วัด ไอ้ วัดป่าจันหอมเด้อ
ครับผม
มันเขตของเราน่ะเขตอัน อิหยังเกาะอันโรงน้ำตาลแหม
ครับ
อืมครับ
ไชยวานระวังไชยวาน
อืม
ครับผม
โอ้
เพราะว่าเพิ่นสิสวดข้ามคืนเพิ่นสิเอาแต่เกจิดังๆมา นำ
อืม
ครับผม
จั่งซี้นะ
อืม ตัวเลขของพระธุดงค์สายป่าพญาไฟก็มีตัวเดียวนะครับ FC 592
ครับ
งวดก่อนก็
พิจารณา
อืม
ที่ฝันว่า ปลาติดไซใช่ไหมครับ
แม่นปลาติดด่าง
ปลาติดดาง
แม่น
ติดดาว
อืม
537ใช่ไหมรอบนั้น
อืม
รอบนี้592
อืม
ครับตัวเดียวตัวเดียวครับ
เท่านี้บ่ค่ะ บ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะ
อืมอันเลขที่
แม่น
ฟัน
บ่หลายโตครับก็น่า
ค่ะ
ครับ
เอาไป
พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่นอาจารย์นี่ยังเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้จำวัดอยู่ประจำทางใดแม่นบ่ครับ
แม่นอาตมาบ่ทันไปไสมาไสก็สิไปเรื่อยๆซะเกินจั่งซี้นะ
อืม ครับอืมยัง
ก็ว่าเข้าพรรษาพู้นล่ะห่าจั่งหนึ่งก็สิกลับคืนหายโศกอยู่คือเก่าอยู่
ครับผมอืม
อื
เดี๋ยวนี้ธุดงค์ไปเรื่อยเนาะครับเนาะอันนี้เป็นช่วงพระเพิ่นธุดงค์ครับ FC
แม่นก็ไปหาประสบการณ์นำ กราบครูบาอาจารย์นำ
ครับ ก็คือ
ครับ น่ะเริ่มสิออกธุดงค์แล้ว
ไปช่วยสร้างตามวัดตาม
แม่น แม่น ตาม
สถานที่
แม่นเพิ่นก็บ่คันแล้วบ่คันทั่วคันหม้องใดเจริญแล้วอาตมาบ่อยากเข้าไปเพราะว่ามันปัญหามันหลายอันหลายแนว
ครับ
อืมครับ
ครับผม
เว้ากันตรงๆโลดเนาะ
ก็ ส่วนมากจะเข้าแต่ป่านะครับอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นประมาณจั่งซี้ล่ะ
ครับผมไปช่วยสร้างเนาะโอ้เป็นสาย
แม่น
ธุดงค์สายสร้าง
ครับผมอืม
นะครับผม พระธุดงค์สายป่าพญาไฟนะฮะ592
อืม
592ค่ะบ่มีนิมิตอีหยัง
บ่มีนิมิตอิหยังเลยโยมพ่อโยมแม่
ค่ะได้ซ้ำนี้ ค่ะได้
ได้ส่ำนี้ล่ะให้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ค่ะ
แม่นางไม้มาบอก
อาตมาก็ผู้ออกเพิ่นก็ออกอยู่พู้นอาตมาก็บ่รู้ดอกแนวมื้อนี้ก็ได้
ครับ
ครับ
ให้เป็นแนวทางให้พิจารณา
อืม ครับผม
พิเคราะห์เบิ่งว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด
อืม
อืม
อาจารย์มาอยู่นี่ได้จักมื้อแล้วค่ะนี่
โอ้ยก็แต่พู้นแล้วล่ะแต่โยมแม่โทรมาพู้นแล้วบ่ทันไปไสมา
ตั้งแต่เลขออก
แต่รู้มื้อเลขออกก็
<laughs>
มาพี้เลยแม่
อืม
อ๋อค่ะ
มาพี้ก็จาวกันกับ สายพระป่าคือกัน
ครับผม
ค่ะ
อืม
คือไปเรื่อยๆ
เพิ่นก็เอา
ไป
แม่น
เนาะค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
รอบหน้ากันแม่นแตกอีกก็สิได้นำหากันอีกเด้อค่ะ
นำหาอีก
โอ้
ฮะ
พี่น้อง
นั่นแหละครับ
ย
บ่ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ครับอืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นอาตมาก็ยัง เน้นหนักคือว่าห้าแหละ
มักหา
อืม
มักห้า
โอ
วิ่งหาไปเลยค่ะ
้วิ่งห้านะครับเนาะ
อืม
เพราะว่า จับไว้กับอาจารย์เพิ่นอาจารย์ของอันนั้นล่ะวัด พญาครุฑเพิ่น
ครับ
เพิ่นวิ่งสี่
อืม
อาตมาวิ่งห้า
โอ้อยากไปเด้อาจารย์พญาครุฑเนี่ยนะครับ
ไปเราก็ไปจักมื้อก็ได้ตั่ว
อยู่ไสค่ะอยู่ไกลบ่
ครับ ก็แถวแถวหนองหานใช่ไหมครับ
หนองหาน
อื
อืม
ม
ครับอาจารย์พญาครุฑ
อาจารย์
อาจารย์พญาครุฑ
โอ้เป็นจังไหนเนาะอาจารย์พญาครุฑเนี่ยครับ
โอ้ยังบ่ทันได้เห็นแล้วบัดนี้เลย
คันอาจารย์ไปโทรหาแหน่เด้อค่ะ
อาจสิไปก็เพราะว่า
ครับ
สิไปนอนอยู่พู้นอยู่
อืม
โอ
ก็สิไปเบิ่งศาล้ปู่ชีตาผาขาวเพิ่นไปขอเพิ่น
ค่ะ
ขอเพิ่นตรงตรงโลดอยู่หั้นส่วนมากเขาเจ้าขอเขาเจ้าถูก
อืม
ครับ
อื
อยู่หั้น
อืมไอ้
ม
ก็จั่ง
ที่ว่าพญาครุฑนี่บ่ครับวัดอะไรนะวัดป่าพญาครุฑ
แม่น
วัดจ่าพญาครุฑ
วัดป่าพญาครุฑโอ้คือชื่อคือเป็นตา
อืม
นั่นแท้อยาก
โอ้น่าสนใจ
เออ
ต้องให้อาจารย์แล้วครับพาไปผม
อืม
แม่น
ไปก็
แม่นอยู่
จั่งไป
กลัว
อืม
ไอ้นี่แหละครับ
ไปบ่ถูกเนาะ
กลัวไปไม่ถูก
อืมไปบ่ถูกดอกค่ะ
อยู่ในป่าอะไรไหม
เอออยู่ในป่าเพิ่นว่าซั่นนะอืม
จั่งไปจักมื้อก็ได้
ครับ
เอาเป็นว่าใส่วันที่16ปีใหม่โลดก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
รอบหน้าเนาะวัดป่าพญาครุฑ
รอบหน้า
เออวัดป่าพญาครุฑนี่รอบหน้าเพราะ
ค่ะอืม
ครับ
ว่าเข้ากับวันที่16พอดี
ใช่
มกราคม
อาจั่งหนึ่งก็ถ้ามันเข้าในตัวนี้ก็ เผลอๆก็สิได้
อืม
ไปบวงสรวงให้เพิ่น
ครับผม
อยู่พู้นเนาะ
ครับผม
อืมครับ
อืม
อืม ขอโทษนะครับอาจารย์ ตั้งแต่ นี่มาถูกมากี่งวดแล้วครับ
บ่ได้นับเด้อ อาตมาบ่ค่อยได้นับเดะ
อ๋อที่บอกญาติโยมไปเนี่ยนะฮะ
แม่นบอกคันเข้าสองงวดเริ่มนี่ออกจากนี้ไปอยู่วัดหายโศกน่ะ
ครับ
เพราะว่าเริ่มแต่17มาเลย
โอ้
โอ้เท่านั้น
อาจารย์ให้ถือทุกงวด
อืม
โอ้แล้ว
ก็
มันสิให้ถูกสองแล้วก็งวดที่สามสิอยู่โตงวด
ทีนี้
อืม
ที่สี่ที่เข้าจั่งซี้นะ ลางเที่
อืม
อืม
ยก็งวดที่ห้าบ่เข้างวดที่หกงวดที่เจ็ดงวดที่แปดไปจั่งซี้แหม
อ๋อครับ
ครับ
เพิ่นสิเว้นงวดแต่ว่าคันบ่ซื้อบ่เป็นหยังคันซื้อนี่ไปโลด
อืม อืม อืม
โอ
ส่วนมากมันอดบ่ได้
้
เออ
อาตมาก็สิบอกโยมหยอดแหน่หยอดแหน่
ครับ
เออ
จั่งซี้นะ
อืม
คันอาจารย์บ่ซื้อนี่สิตลอดตลอดเลย
แม่น แม่น
ครับ
อ๋อ
ส่วนมากมันอดบ่ได้เดะเห็นบัดมันเลยไปออก
อืม
ปากอัน
อืม
โยมแม่เพิ่นออกร่างทรงสองร่างเพิ่นว่า
อ๋อ
อาจารย์บ่ต้องมาซื้อดอกซื้อเฮ็ดหยังให้โยมซื้อเป็นพระอย่าไปมักโลภหลายโดนจั่งซี้ล่ะ
อืม เออครับผม
อาตมาก็เลยเซา
ครับ
โอ้ครับผม
อืมแม่น
ให้ญาติโยม
ก็คือ
ค่ะ
ซื้อ
ว่างหั้นล่ะเห็นบ่ซั้น
อืม
ครับผม
เลขหางธูปเราแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อาตมาซื้อข้างบนไปออกล่างบ่
ครับ
อืม
เอาเลขหางธูปอยู่วัดอาจารย์ตีเห็นบ่
ครับครับเข้าอยู่ครับ
โอ้ 3833ครับอืม
นั่น
อืม
8 883เนาะอืม
คันว่าสิ คันซื้อบนซื้อล่างก็สิบ่ออกมันเป็นจั่งซั้น
ครับผม
เอามั่นใจอยู่อันนี้ก็ได้แต่ว่า
<laughs> เออครับผม
อืม
มื้อเช้าก็แป๊บ
อืม
อิหยังน้อวะ
อืม
จั่งใดก็มีอิหยังมามาตำก่อนกำลังสิออกไปรถกำลังสิไปเดะเนี่ย
อืม ครับผม
ว่าสิไปซื้ออั่น
อืม
เนี่ย
โอ
อืม้
ซื้ออันกระถางดอกไม้
อืม
โอ้ครับผม
อืม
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 สิมาหว่านเอาว่านมาปลูกไว้ให้ดอกจั่งมาเอาไปเฮ็ดอิหยัง
ครับผม
อืมครับ
หวานนี่หยังค่ะนั่น
ว่านนางกวักแหม
อืม
อื ม แล้วอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่
อืม
ธุดงค์สายป่าพญาไฟนะครับผม
ครับ ครับผมอา
มีตัวเดียว
ครับเราเเราก็สิ
592
วิ่งห้า
ตามไปเนาะ
หางเดียวแล้วก็วิ่งห้าเอา
หางเดียว เออวิ่งห้าเอา
ค่ะก็ถือว่าบ่หลายค่ะ
อืม บ่หลายครับก็
ครับ คือไม่หลายน่าสนใจ
ค่ะเอา
ครับผมก็ขอขอบบุญ
ขอ
ครับ
ขอบคุณพระ
ค่ะบ่
ขอ
อาจารย์นะครับ
รบกวนพระ
ครับผม
เนาะครับเนาะ
อาจารย์นะ
คร
ครับผม
คะ
เจรัริญพรสาธุสาธุ
บ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่พระธุดงค์สายป่าพญาไฟนะครับผม มาตามคำเรียกร้องนะครับ FC หางเดียวเท่านั้นนะครับผม592วิ่ง5นะฮะ ครับผมงวดหน้าปู่ว่าจะพาไปวัดป่า อะไรจำไม่ได้แล้วครับ FC วัดป่าพญาครุฑใช่ใช่ใช่วัดป่าพญาครุฑนะครับผม ที่ บอกแนวทางมาตลอดปู่ก็ได้มาจากนั่นแหละครับแต่รอบนี้นะครับ FC ปู่มาธุดงค์ที่วัดแห่งนี้นะครับก็คือ แม่ย่า นางไม้นะครับผมให้ไปจุดธูปปรากฏว่า ปู่ก็ได้ไปจุดธูปได้592นะครับผมวิ่ง5นะครับ ครับก็ถือว่าเข้ามาตลอดนะครับอาจจะหลุดบ้างนะฮะ ก็เข้ามาตลอดนะครับผมหางเดียวครับ FC ครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เพื่อเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเด็กที่ต่ำกว่าอายุ10เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีนะครับผม FC ก็ ให้ผู้ปกครองชี้แนะนะฮะ ครับผม592นะครับ FC 592ครับวิ่ง5ครับ ครับผมขอขอบคุณ FC นะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ